เพื่อนมีวางวันนี้นั่งกินดีๆนั่งกินไม่เป็นยังไง
นี่
โอ้โหโย
แต่มันไม่ไปกับกับกับเฮียนัทอ่ะ
มีที่ไป
เออเขาไปหาสาวป่ะนี่
ไปแล้วเหรอ
บักโยตัวดีเลยอ่ะดูแต่มันยังไม่เอาบีไปเลยฉันบอกไปเอาพริกไทย
บีโทรไป
ไม่ใช่แล้ว
บีก็บ้าโทรไปขับรถขับลาอันตรายนะ
เออ โดนหลอกแล้วสมจิตเอ้ย
บอกไม่ไง
ไม่ไม่โดนหลอกหรอกเมื่อกี้เฮียนัทให้ตังค์แล้วอ่ะ
บอกเลย
เออ
เขาบอกเดี๋ยวกลับมาให้อีกอ่ะ
ได้ได้ได้เท่าไหร่พี่แบม
ไม่เกี่ยวกับตังค์จะเอาไหมกูพวกมึงมีตังค์กินข้าวเปล่าอ่ะ
เออ ได้ได้ได้เท่าไหร่พี่แบม
ฟังเนี้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เว็บลงมานะพี่นะนะ
แบม เออ
สวยก็ที่ว่าคนในรูปอ่ะใช่หรือเปล่า เออแล้วนี่ปากดีมันก็ได้ยินหมดเลยอืม
เออ
จะจับรู้ได้เลยว่าเอ็มแก้มโรงพยาบาลอย่างนี้นะพี่นะเออ
จับอิ๊ว
เราจะรู้ว่าเราจะรู้ไหมพวกมันเป็นไหนกันแน่
อืม อืม
เห็นไหมที่ว่ามันกินเนื้อนั้น
นั่นน่ะบีบีโมโหแล้ว
อันไหนไหมบีบีมันยั่วใหญ่เลยเนี่ย
มันถามบีโทร
โทรไปหาโยโยไม่รับสายอ่ะบอกแล้ว โอ้
โทรศัพท์อยู่กับโยไง
บีโทรหาเยนัทสิให้บีโทรหาเยนัทสิ
ไม่ เขาโทรดิเขามีคนละเครื่องเนี่ยผัวเมียเขามีคนละเครื่อง
เออกูไม่ยุ่งแล้วจะนั่ง
ไม่ให้บีโทรไปสิ
เออทำไมแกไม่ไม่ไปกับเขาวะ
พูดไปไหมอ่ะ ตังก็ไม่ได้
ให้บีโทรไปหาเฮียนัทสิ
กูจะพาไปรักษากันยังนะ
เอาไปรักษา
เฮียนัทจะป่วยนะ
เอ้ยป่วยไปทีนะทีนะป่วยไหมเธอเธอว่า
มีที่ไหนแก้แก้เหมือนกันแหละ
เอ๊ะนี่เนี่ยฉันว่าน่าจะป่วยว่าช่วงนี้มาหาหมอปลาบ่อยอ่ะ
ป่วยก็ชอบพูดเสียงดังอ่ะ
ไม่ไม่มาหาผู้ใหญ่ปลาบ่อยมากเลยอ่ะ
ก็แน่นอนแบบนี้
น่าจะป่วยอ่ะ
อย่าโวยวายอ่ะ
ทำไมเธอเธอคิดเหมือนฉันไหม
พริกไทยอยู่ตรงไหนวะ
นู่นลาดลี
อ่า
ราชบุรีเหรอ
เออเขาไปกันน่ะ
ได้มาเยอะไหมวันหนึ่งวันหนึ่ง
ทำไมเธอไม่ขึ้นรถไปกับเขาวะไม่เข้าใจอ่ะ
ไปหาสาวแล้ว
นานไปหาสาวก็ว่าแล้ว
อ่า
ก็เมื่อกี้กูบอกแล้วแต่อายุนี่กูไม่รู้นะมันมันจะได้ไปกับเขาเพราะว่ามันบอกว่า
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว โยมไปด้วยแล้วก็อาร์มด้วย
ไอ้อาร์มไม่ได้ไป
ไม่แล้วกูว่าเฮียนัทน่ะไปแล้ว
ไปด้วยกันไปกันหมดเลยสามคน
มีเด็กแล้ว
ป้าย่าบอกอาร์มไปอาร์มไปไป
ไป
ไม่ไม่กูไม่เกี่ยวกับพวกมึงแล้วทีเนี้ย
มาไปหาสาวอ่ะโอ้โหไม่ไปกันได้ไงสามคน
นะกูเกี่ยวที่ว่าไอโยโยโยน่ะ
โอ้โห
มันมาบอกแล้วโยนะอืมว่า
พี่แบม
มันน่ะไม่มีผู้หญิงหรอกแต่ว่า
อ่า
อีบีเนี่ยพูดมาแต่ว่าเฮียนัทน่ะ
เฮ้ย บีบี
ไปไปกับไอโยแต่ว่าเฮียนัทน่ะมีจริง
บี บี บีการันตีด้วยเขาบอกว่าบีไม่รู้เรื่องเลยบี
มีเมียเขาแล้วลูกเขาเจ้าก็มีมันเกี่ยวอะไรกับกูเนี่ย
บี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 โทรหาโยดิบี
นัทไม่มีเมียเฮียนัทยังไม่มีเมีย หมอก็ยังชอบเลยว่านัทเองชอบสมจิตจริงไหมแกบอกว่าจริง
อืม เออน่าสิ
แล้วเขาบอกว่าเองไหลใจเลยเขาไม่รู้เฮียนัทเขาน้อยใจหรือเปล่า
เขาบอกว่ามีอะไรกันแล้วอย่าไปไปเข้าคนอื่นฟังเขาบอกเขาแกไปเล่าให้ฟังทำไมเขาอายอ่ะ
เองไปเล่าให้ลุงปาฟังเลย
เออ
ไม่อยากกูก็จะดูว่าไปเอาพริกไทยหรือไปเอาอะไรจริงหรือเปล่า
นี่ก็ดูดูดูกลับมาถ้าไม่มีพี่ไทยชัวร์
อืม
ใช่ใช่ป่ะ
บักโยไปด้วยโอ้โหยิ่งชัวร์เลยหาสาวยังยอมให้ ให้บีไปเลยเห็นป่ะ
เพราะเมื่อกี้เนี่ยได้ยินเสียง
เออ
มีเสียงมันอะไรสักอย่าง
อืมไม่ไงเสียงเสียงอะไรวะ
เหรอ
ที่ว่าวันนั้นมึงเห็นไหมที่วันนั้นมันนั่งอยู่
เสียงอะไรวะ เออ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 
อ่า
เสียงอะไร อืม
แล้วฉันผสมความบ้าด้วยนะนะพี่นะ
อืมอืม
มันบ้าเฮียนัทพวกหมอปลาพวกโยมบ้าทุกคนแหละ
ว่า
พ่อโยพ่ออยู่ปากแบบนี้เหรอ
อืม
บ้าไม่ใช่ปลาบ้า
บ้าไปเรื่องบ้า
อืม
ผู้ใหญ่ปามไปแอบขึ้นรถข้างนอก
เอามันมันกลัวเราไม่เฝ้าบ้านให้เงี้ยพวกมัน
เอ
เออก็ใช่
เอ
อ
ดิมันให้เราเฝ้าบ้านมันไม่ถูกอ่ะทำอย่างนี้ไม่ถูก
อ
เนี่ยมันหายไป
ถ้าเป็นฉันน่ะกระโดดขึ้นรถแล้ว
ก็มันว่าว่าเป็นบ้า
เออมันหายไปไหน
ไงกระโดดขึ้นรถให้พี่เวมเนาะ
มันนั่นก็เหมือนกันมันอ้อมไปขึ้นโน่น
เออเออ เหรอเออ
เออ
ไม่ใช่วะ
เนี่ยมีเออเออจริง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 
ไอ้นี่ยายนี่ก็ กูมึงรักกูเลยแล้ว
เออเออเออทำ
เออ
แล้วก็ละมุมมุมมุมเลยเดี๋ยวมันมาแต่ละ
อะไร พิรุธอะพิรุธอะ พิรุธอะเนี่ยมีมีพิรุธฉัน
ไม่ไม่เอ้ย
เดาไม่พลาดหรอกพิรุธแน่เลยสมจิต
บอกพ่อว่า
เออเออว่า
ลูกปลาไม่ได้ไปนะไม่ปลาไปไปนะ
เออ
ไปเมื่อกี้ขี่รถเครื่องตามไปที่หลัง
เดี๋ยวเราต้องรอดูก่อนว่าเขามีพริกไทยมาหรือเปล่าถ้าไม่มีก็แปลว่าโกหกเรา
โอ้ ถึงว่า อีอินเดี๋ยวมันมาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูตามออกไปนี่ไอ้น้ำฟ้าไปห้องใช่ป่ะ
เออไปหาสาว เออเออ
อ๋อ
เออก็ว่าอยู่
เนี่ย เนี่ย
ใช่ป่ะ
เออ
น้ำฟ้าเข้ามาแล้วใช่ป่ะ
อยู่ในห้อง
แล้วก็แกล้งบอกว่าอะไรอย่างเงี้ยองอามมันก็ตามไปที่หลังอ่ะ
เออ อืม เออเออเดี๋ยวตามตามดูไปดูดูสิ
เมื่อกี้ปัดหลังเขาไหม ปัดแล้วไม่ใช่
ว่ามีพริกไทยมาหรือเปล่า
รถมอเตอร์ไซค์อยู่ไหน
ไปแล้วอ่ะ
ไปขึ้นข้างหน้าแล้ว
อ่า
อืมอืม
โอ้โห ร้ายเลย
แกล้งมาไปเอาพริกไทยแล้วไปเที่ยวกันแล้ว
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรารอดูเดี๋ยวเรารอดูที่ว่า
ไปอย่างนั้นไง
มีพริกไทยมาหรือเปล่าถ้ามีพริกไทยมาชัวร์เลย
งงนะบีก็ไม่ได้ไป
ถึงว่าล่ะ
เนี่ยมันก็ไม่เอาบีไปด้วย
อืม
น้องฟ้าก็ไม่ไป
ใช่ หมอปลาไม่หมอ
ใช่เหรอ
แล้วไปกันสามคนสี่คน
ปลาไม่มา ไม่ใช่
ไม่ไม่
นี่ด้วย
เดี๋ยวกูขี่รถออกตามไปเอาแล้วตามมาทำไมพี่เต้อยู่ที่ไหนอยู่ในสวนใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ราชบุรีแล้วหมอปลาก็มาที่หลัง
อืม
สักพักก็มา
อืม
กูได้ยินมามาไปโย
อ่าไปโย
อืม
แล้วมึงเอาพริกไทยไหนไป
เออเดี๋ยวมาถามดิเดี๋ยวพอรถไปจอดถามเลย
แล้วตังค์นี่แกก็ต้องเอาพริกไทยใช่ป่ะ
ขอดูหน่อยมีพริกไทยไหมเออรอดักเลย
แล้วนี่
พริกไทยมีไหม
พ่ออยู่ปลาเขาบอกว่า เดี๋ยวกูตามไปเหรอเอา
อืม
วันนั้นพอมึงมาอยู่กูเลยแกกูเลยถามมาเอ้า
อืม
ว่าเอ้ยปลาพี่ปลาว่าปลา
อืม
ว่าเอ้ยชื่อปลากูเลยเรียกว่า
เออเออปะเออ
แล้วพริกพริกไทยนี่อยู่ไหนอะ
เออ เออเออเออ
แล้วไม่เอาเงินในจุดนี้ไปให้เขาเจ้าซื้อสองคน
เออใช่
ไป
เราอยู่ตรงนี้ไม่ชวนโหขึ้นไปสามสามเสือ
กูเลยเออ ไม่ใช่พ่อใหญ่ปลาไม่ได้ไปแล้ว
เฮ้ยเข้าเข้าแก๊งเลยสามเสือเลย สามคนน่ะ
ไม่ไม่ได้ขี่รถทันได้ไงไม่อยู่ในสวนลุมเลย
โอ้โห ใช่ดิ
ราชบุรีเลยเหรอ
อืม
แล้วปลูกมันนี่แล้วทำไมมาขาย ก็ว่าปลูกใกล้ๆเอามาเยอะหน่อย
อืม
ไปก็ได้ทั้งสามแล้วนะ
อืม
อืม แต่วันนั้นกูเห็นอยู่เมียเมียเมียแกมีเพื่อนพ่อใหญ่นะ
เอาเอา เออเฮ้ยเอา
ใครมีเมีย
วันนั้นน่ะกูเห็นมา
เฮียนัทเหรอ
กูเลยกูเอาเอาคนนั้นแน่อืม
คนไหนวะ
แกชอบแก
เขาไม่ชอบคนอื่น
ชอบแล้วทำไมคนที่ผมยาวเนี่ย
เอ็งว่าเลยว่าเฮียนัทชอบเอ็งอะแต่ทำไมพาผู้หญิงยาวๆมาคือใคร
เออ
ก็นั่นแหละ
แต่ป้าย่าบอกว่าน้องสาวเขา
กูนึกว่าเอ๊ะคนนั้นน่ะ ไปคุกคีไปนี่พอหยิบปลากับกูใช่ป่ะเมื่อกี้ไหม
อืม
มันค่อย กูว่าเอ้ยเดี๋ยวกูกลับมานะ ใส่มึงให้ได้ทุกวันวัน
เรื่องเรื่องนินทาคนนี่เราเก่งนะ
พูดจริง
เราถนัดนั่นน่ะ
อันนี้สองคนหนึ่งพวกมึงอยู่เสียง เนี่ย
ทำไมทำทำไมโทรหาบักโยไม่ติด
ฟังกูพูดนี่
เออเอาแล้ว
มันไปจริงเราบีบักโยงไม่เชื่อกู
ได้ดิมันก็ไม่ให้บีไป บักโยอ่ะ มันทำอย่างนี้ไม่ถูก
เนี่ยโทรโทรศัพท์จะตังค์หมดแล้วเนี่ยยังไม่ติด
บอกเราให้โทรหาเฮียนัทที่ทำมีเบอร์เฮียนัทนะ
เออ
เออน่าจะแกล้งรับไปก่อนเนาะเออ
อืม
อันนี้มันปิดเครื่องเลยนะ
ใครมีเบอร์เฮียนัทบ้างเนี่ยจะโทรหาเฮียนัทเนี่ย
เออ ไม่มีเบอร์ดิ
อ่าไม่รู้จักแล้ว
ไม่มีเบอร์เขาสิ
เดี๋ยวกูกูจะถามว่าคนที่มานั่งเป็นน้องสาวเฮียนัทมีพี่น้องที่ไหนอะ
เออ
เออก็ใช่เออ
มี มีพี่น้องตั้งสี่ห้าคนมีผู้หญิงทั้งหมดเลยเฮียนัทเป็นผู้ชายคนเดียว
มีตั้งสี่ห้าคน ผู้หญิงหมดเลย อืม
อืม
เออ
แล้วเราเรานินทาเขานี่จะไปกินเขาเจ้าไง
ไม่ได้นินทา
เอ้ยเฮ้ยเรานินทา
จะไปกินคนไง
เฮ้ยเรานินทาอยู่ที่บ้านนี้
เนี่ยโทรเท่าไหร่ก็โทรไม่ติด
เดี๋ยวก่อนบี
เออ
โทรเนี่ยโทรจนโทรศัพท์จะแบตหมดแล้ว
สมน้ำหน้าไง
บีเขาบอกว่าเขากำลังนินทาเราเรานินทาเขาอยู่เออใช่ไม่เป็นไร
แล้วมามาบอกว่า
ไม่ใครก็รู้หรอกเรานินทาอยู่
เออกูไม่รู้จักแต่ว่ามึงไปเรียกให้แกที่ว่าคนไหนกันแน่สี่คน
เออ เรานินทาอยู่บ้านเราไม่เป็นไร เออ
เฮียนัทไม่มีเมียนะ
ไม่ใช่ใครใครมีเบอร์เฮียนัทบ้างจะโทรเนี่ยโทร
มีไหมเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้
ก็เมื่อกี้ก็เบอร์ก็มีมีแต่กับไอโยคนเดียว
บักโยไม่ติดเนี่ย
ทำไมแกไม่ขอ
เบอร์
อ่าแล้วทำไม
เบอร์ไว้วะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อีบีมึงฟังกูก่อน
โทรไม่ติด
เออเออ
เมื่อกี้น่ะพ่อใหญ่ปลาไปด้วยหรือเปล่า
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป
เขาไปเอาพริกไทยมึงเป็นบางไปกินยาไป
ก็มันโทรไม่ติดเนี่ยไปตั้งนานแล้วไม่กลับ
<laughs> ไม่ติดไม่ยอมรับมันไป หาสาวโหแกไม่เชื่อพวกฉันเนี่ย
พริกไทยอยู่ราชบุรีไหมเหรอ
มันต้องกลับแล้ว
มันต้องกลับแล้วป่านนี้
เนี่ย
ไปนาน
แล้ว
จับ
แล้ว
ว่า
เวลาเนี่ยมันต้องมาถึงบ้านแล้วเนี่ยมันโทรก็ไม่
ใช่
โอ
รับเนี่ย
้
เดี๋ยวแกคอยดูคอยดักกันนะ
ดีเอ็งโทรด่าอยู่เลย
เออ
มันมันไม่รับ
มึงขอ
ลองนะ
เนี่ยโทร
อะไรกัน
โทรศัพท์เนี่ยเดบีมัน
โทรเท่าไหร่ก็โทรไม่รับเนี่ยหาเบอร์เฮียนัทเนี่ยใครมีเบอร์เฮียนัทบ้าง
ฉะไม่ได้เนี่ย
กูมีแต่กับบักโยกูไม่รู้จักคนนี้นะ
เออ
แล้วเขาไปไหนกัน
ก็นั่นนะสิ
กูไม่รู้เลย
ไม่เนี่ยไม่บอกไม่กล่าวเลยไปไหนไม่บอกเลย
เมื่อกี้น่ะที่ว่าให้กูร้อยหนึ่งแต่กูถามว่า
อ่ะ
พ่อใหญ่ปลายบอก มึงไปเอาพริกไทยหน่อยไป
เออเป็นแฟนกันทำไม
อ่า
แล้วทำไมเขาไม่บอกอ่ะ
แกไม่นี่วะ
แล้วเนี่ยโทรก็ไม่ติด
เอา จะรู้ไหมอ่ะไม่ถามกันเองอ่ะอืม
ทางนี้อีกไม่ใช่เดี๋ยวก่อน
เอองงว่ะ
หันหน้าทางนี้
นี่น่าจะโทรไม่ติดเนี่ยโทร
เนี่ยบีโทรบีโทรยังบีโทรไปยัง
หนูหนูเช็คโทรแล้วหนูเช็คเวลาเนี่ยต้องมาถึงบ้านแล้วเนี่ยเนี่ยแล้วพอกันเลยเฮียนัดมาทีไรเนี่ยไปเลย
ทำไมอย่างนั้นน่ะ เป็นอย่างเงี้ย
แล้วแล้วยาพริกไทยหมดไงเดี๋ยวถุงนึงอยู่นั่น
หายเลย
ยังมีอยู่มันข้ออ้างไง
อืม
ไม่ไม่มันไม่เคยอ้างนะนะมันมันก็มันก็มีลูกมีเมียของมันนะบอกนัด
จะออกข้างนอกบ้านไง
ไม่มี
แล้วแล้วบอก
ไม่มี
ไม่มีแล้วมาบอกกูทำไมกูมีแฟนแล้วแต่กูยังไม่มา
อ้าวเฮ้ย
อืม
เองก็ทำให้เฮียนัท
มันทำอย่างนั้นไม่ได้
แต่
อกหักอีก
อย่าพูดอย่างเงี้ย
ไม่ใช่กู
ตาย
พูดอย่างเงี้ยพูดอย่างเงี้ย
กูกูยังอยากรู้ว่ามึงมายุยุยงกูเพื่ออะไรมึงเป็นบ้าหรือเปล่าโรงพยาบาลไหนวะ
อยู่อยู่ อยู่ยง
แบบไอ้หน่อยกูยอม
ไม่ฉันสงสารเธอกูว่าเฮียมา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 บอกว่าชอบเธอกับกับลุงหมอปลาแล้วแล้วมาทำแบบเนี้ยฉันฉันไม่พอใจนะเพราะฉันเราอยู่ด้วยกันไงเราต้องเข้าใจเราผู้หญิงด้วยกันไง
แล้วเนี่ย แล้วประเด็นพาบักโยหายไปด้วย
เออบักโยตัวดีเลยอ่ะเออผู้จัดการเจ้าอ่ะตัวดีเลย
ใช่ เนี่ยหนู ไม่โทรก็ไม่รับเนี่ยไม่ไม่เคยเป็นแบบนี้เลย
เนี่ยไม่ยอมรับพิรุธแล้วพิรุธแล้วถ้าเขาไปซื้อของไงมันต้องรับโทรศัพท์เมียสิมันไม่รับรับอ่ะ
เออขนาดร้อยนึงยังไม่อยากให้กูเนาะ
เออก็ใช่ดิแล้วก็ไม่ยอมชวนจาระบีขึ้นรถด้วยเห็นป่ะปล่อยให้เราอยู่บ้านกัน
อืม
เออวันนั้น
เนี่ย
ที่ที่เซ็นสัญญาไอ้ที่ว่าทำต้องให้เราไปด้วยกันไหม
เออ ใช่
เออ
เออ
อันนั้นถึงจะถูก
จริงๆอะเราต้องไป
แล้วนี่มันไป
เออ
ด้วย
ทำไมสองคนเนี่ย
นั่นน่ะเห็นไหม
เออ
แล้วต้องให้ลุงปา
ถูก
ไปตรงนั้นก่อนนะเออไม่เกี่ยวนะไม่นะเออ
เออเห็นไหมเห็นไหมเออมันวางแผนไงบักโยอ่ะ
แล้วเนี่ย ถ้าพี่เหียนไม่บอกไปเอาพริกไทยไม่รู้เลยนะเนี่ย
ไม่รู้เรื่องเนี่ยเนี่ยงงมากเลยเรา
ไม่ได้บอกเลย เนี่ยโทรไม่รับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว บีแต่รถมาต้องคอยดูว่ามีพี่ไทยหรือ
ใช่
ไม่ใช่มึงเห็น
เปล่าเธอต้องดักรอรถเฮียนัทมาดูที่ถ้ามีมีพี่ไทยมาหรือเปล่าถ้าไม่มีแปลว่าชัวร์ไปหาสาว ชัวร์
อาสาวแต่ว่า โยนนี่เป็น มึงมึงรู้เรื่องวะเนี่ย
มันมันไม่รู้สิเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าไปไหน
คนที่มาเช้ามาว่าผัวมันน่ะถึงจะใช่ผัวมึงมึงอย่าว่าพี่โยกูก็สับสนว่าหมายถึงว่าแฟนมึงหรือเปล่ากูสงสัยแต่ก็สอบฟัง
ไอ้บี ก็ ก็เป็นแฟนกันคนเราไม่ได้ติดตุกกันตลอดเนาะ
โยนนี่เป็นแฟนดีแล้วที่
เออ โหเนี่ย
มันเฮือ มันต้องเอาเราไปด้วยนะ
เออจริงๆนะ แล้วไปเฮียนัดเขาไม่เอาพี่เหียนไปอ่ะ
แล้ว เอาที่ไหน
ไม่ใช่ทำไมเขาไม่เอาไปด้วยอ่ะ
เขาไม่เอาไปด้วยนะ
ไม่รู้จักแล้วไม่รู้จักยังไง
เฮ้ยบีไม่ต้องไม่ต้องร้องไห้ใจเย็นเพื่อน
ก็ เขาว่าเป็นคนปวดที่แรกกูจะไปแล้วเนี่ย
ใจเย็นไปเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ใจเย็นเย็นเดี๋ยวเขากลับแล้ว
กูเลยกูเลยอยากรู้ว่า
เฮ้ยเดี๋ยว
คนที่ที่ไปจริงอ่ะ
อืม
เขาต้องยอมรับหรือเปล่าว่าคนที่เขาพูดวันนั้นกับกูแล้วก็
เออ
แล้วกูกลับมาแล้วก็เออใช่จริงหรือเปล่า
อันนี้เริ่มเริ่มนอกโลกแล้ว
นะ ว่าเราต้องดูคลิปดูอะไรว่ามันเนี่ยโอ้สัญญาพยานยานดงยานนางอย่างดีเลยอะไรพูด
ไปเริ่มเริ่มแล้ว
เออใช่สัญญาแล้ว
เริ่มไม่เข้าทาง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนอย่าอย่า
เห็นไหม
โอ้น้องเนี่ย
อย่าโทร
เนี่ยเสียใจเนี่ยมาโหว่าแฟนไม่ยอมรับงานบักโยมไม่ยอมรับโทรศัพท์ไง
บิด
ไม่ไม่
มันเริ่มมาโหแล้ว
กูกูไม่มีส่วนเกี่ยวข้องว่ากูไม่เชื่อว่าเฮียน่าจะเป็นคนอย่างนั้น
ก็เนี่ยแล้วเฮียนัดรับพี่โยไปเนี่ยจะให้คิดยังไง
กูไม่ยุ่งเกี่ยวแล้ว
คิดยังไง
ก็แล้วไปที่รถเขามึงโยนมาเสนอหน้าขับทำไมอ่ะเออ
เสนอหน้าครับ
เฮียผัวตัวเองมีแท้ๆไม่ใช่บอกโย
จริง
เสนอหน้า
เออ งั้นมันมันลอยอยู่กับผีนี่ ไม่ มันก็กลับมามันก็เอาพริกไทยถ้ามันไม่ได้พริกไทยมามันก็จ่ายซื้อยาเอาเงินไปให้มันซื้อใหม่ดิ
มัน
สมมติ
มันไม่ใช่แบบนั้น
มันไม่ได้ไปหาสาวมันพาบอกโยไป หาผู้สาว
ก็ไม่หาหน่ามาแกว่าแก
น่ะ
ไปบอกโยขับนะ
รู้ใช่ไหม
แสดงว่าพี่เหียนรู้เนี่ย
เออแปลว่าแกรู้ใช่ไหมรู้เห็นเป็นใจ
ไม่ใช่กู
เนี่ยเห็นไหม
ไหม
ไม่รู้
น่ะ
แต่แต่ว่า เออแล้วก็แล้ว
รู้เห็นเป็นใจใช่ไหม
กูรู้แต่กูอยู่นั่งนี่แต่กูไม่ไม่ต้องรู้มันต้องพวกมึงต้องดูอีกแค่นั้นก็แล้ว
แล้วดูมันเรียกมันว่ามันตาแดงแล้ว
ใช่ใช่ รู้แค่นั้นแล้วก็แล้ว
เธอเธอมาปลอบใจจาระบีเลยจาระบี
รู้ว่า ใช่กูไม่ได้ปลอบใจคือว่ารู้แล้วก็แล้ว อืมก็บอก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 
รู้แล้วทำใจไม่ได้ไง
ก็ใช่บอกแค่นั้นว่ารู้แล้วก็แล้วก็ไปอยู่ด้วยกันแล้วก็แล้ว
เออเอาไง
เลิกเลยเดี๋ยวเลิกเลยเนี่ย
เออเดี๋ยวมาแล้ว
มึงไปบอกมันเองก็ไม่ต้องมายุ่งกับพวกกูหมายถึงว่า
มาแล้ว มา บีมาบีใส่
รู้รู้
บักโยเลยนะ
พวกกูจะไปโน่นมากันไปดูชมเจ้าหรือหมอไอ้หน่อยละเอียดหน่อยมึงรู้แล้วก็แล้ว
เดี๋ยว
ว่า
อืม
เดี๋ยว
กูว่ากูว่ากูกับตอนนั้นรู้กันอยู่
เดี๋ยวไล่เฮียนัดกลับบ้านด้วย
อ่า เขาเขากำลังนัด
เดี๋ยวไม่ให้เฮียนัดมาแล้ว
ไม่ไม่กูว่ามึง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 มาอยู่ที่นั่นแล้ว <coughs> อย่าไปยุ่งบอกโยบอกโยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรอก
สมจิต
ไม่
มึงดูโย
แล้วแกรับ
ได้
ไปไหน
เฮียนัดกลับบ้าน
ไม่ได้มันแฟน
เขา
ได้ไงวะ
เขาอ่ะ
แกล้งบอกพี่ไทยอีฮากูเลยแกล้งกูเลยด่าอีแบมว่า
เออ เออ
อันเข้าใจกันเขาเจ้าอยู่แล้วก็ มันบอกกูแล้วว่าไม่มีอะไรเวลานี่เดี๋ยวไปบอกอีบีว่ามันอย่างนี้นะโยเออ
เอาเอาเอารู้ด้วยรู้ด้วย
ไม่ต้องไปบอกว่า
อ้าว
เอาเอา
อันไม่ต้องไปพูดเสริมมาอย่างนั้นนี่จริงเขาไปเอาพริกไทยยาต้มมันไม่ได้เกี่ยวกับ ที่มีเกี่ยวที่ไหนอีบ้าบอกว่าให้มึงไปกินยาลงไปกินยา
อีบ้า อืม
แล้วก็มาถ้าไม่ได้พริกไทยก็หมายถึงว่า
อืม
ก็กลัวด่านะเออ
แล้วถ้าไม่ได้พริกไทยมาล่ะ
เอาไม่ได้ได้ไงแต่นัดไปเอากับพริกไทยกับมันมึงบอกแล้วบริเลย
อืม
แล้วมันก็มามันจะไปนอนที่ไหนได้โอ้ยไม่มีเด็กหรอก
รู้แล้วมันมาแต่ไปหาสาวเข้าใจว่า
จริงๆมันต้องกลับแล้วเนี่ย
กูไม่รู้ว่าพริกไทยอยู่ไหนจะมาถามกูได้ไงเดี๋ยวก็มาสักพักประมาณ
ไม่
บีเอางี้
จะหนีไกลเขาคัดเลือกพริกไทยอยู่
เดี๋ยวบีเอางี้เดี๋ยวบักโยมานะ
ให้พี่บ้าออกไปเอาให้
บีเข้าไปไปดมนะว่าว่ามีกลิ่นแป้งไหมถ้าคนไปเที่ยวมันต้องมีกลิ่นแป้ง
เออ
โอ้แสดงว่าพวกนะ
มีลิปตรงติกติดมาเปล่า
มีลิปสติกติดเสื้อเชื่อดิเชื่อ
ไม่ มันไม่เอาแล้วถ้าแก้หอมแก้มเฉยมั้ง
พอยัง
เออ
พอยัง
พอพอพอ
ป้าพอยัง <chuckles>
ยังยังยังอีกหน่อย
<laughs>